นี่สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมต้นมะละกอ มะละกอนี่มันเครียดนะ เนี่ย หยอง นี่ครับ มันเครียด เพราะว่ามันจะตัดออกเลยนะครับตัดออกให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะเนี่ยยอดมันเกิดขึ้นมาใหม่ แต่มีอีกต้นหนึ่งอยู่เนี่ยต้นนี้ว่าจะตัดนะครับ ต้นมันเครียด ตัดตรงไหนตัดตรงนี้ ตัดแล้วก็ จะเสียบยอดนะ ตัดเสียบยอดดีกว่า ตัดต่ำๆประมาณนี้นะ จะเอายอดต้นนู้นครับนู่นต้นนู้นมาเสียบ แต่มันจะเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะ รอดูกัน อันนี้จะตัดก่อน ตอนแรกว่าจะเสียบยอดดีหรือเปล่านะ ถ้าเสียบยอดต้นนี้มันยอดมันเล็กเกินว่ะมันจะรอดหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะได้นะ ต้นนู้นนะ ปล่อยไว้งี้ไม่เสียบดีกว่าครับตัดออกเลยต้นมันเครียด ตอนแรกว่าจะ ไอ้นี่ว่าจะเสียบยอดเนี่ย ไม่เสียบดีกว่านะครับแต่จะพัน เอาอันนี้พันไว้ กันน้ำ ก็มีอยู่สองต้น ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่นะถ้าเสียบก็ได้นะ เอาต้นนู้นมาเสียบ หยอง มันเครียดต้นนี้มันเครียดเพราะว่าผมเอาไอ้ตะปูไปตอกต้นมันเครียด หยองเลย ต้นยังใหญ่ ต้นนู้นจะเอาต้นนู้นมาเสียบดีไหม ต้นนี้มัน ต้นตัวเมียอยู่นะ มีดอก ตัดทิ้งเลยไม่เสียบอ่ะ พันกันน้ำ พันกันน้ำไว้นะครับ กันน้ำมันเข้า แล้วมันก็ ยอดมันก็จะแตกออกตรงนี้นี่ มียอดออกแล้ว นี่ด้วย เดี๋ยวรอดูว่ามันจะแตกกี่ยอด แต่เราจะเอาไว้แค่2ยอดพอนะตัดยอดนี้กับยอดนี้แต่ถ้ามันแตกเยอะจะเด็ดออก โอเค โอ้ต้นยางใหญ่ เสียดาย ถ้าน่าจะต้นตัวผู้นะเนี่ย เพราะว่ามัน ไม่เห็นมีดอกเลย ขนาดต้นขนาดนี้แล้วยังไม่มีดอกดู มีดอกเล็กๆนี่ เอ๊ะ ทิ้ง เดี๋ยวพามาดูต้นนี่ นี่ แป๊บเดียวเองลูกเบลอเลย ตอนแรกว่าจะเอาต้นนี้ไปเสียบยอด แต่ดูแล้ว ไม่เห็นมีดอกไม่เห็นมีอะไรเลย ก็เลยไม่เสียบดีกว่า ตัดให้มันขึ้นใหม่ โอเคครับ ตอนแรกว่าจะเสียบนะไม่เสียบตัดเลย ตัดแล้วก็พันกันน้ำไว้ รอดูว่ามันจะแตกยอดไหม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า